JK โนสวัสดีค่ะ JK โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะ พื้นที่กว้างมีพื้นที่เหลือๆให้เด็กๆวิ่งเล่นหน้าบ้านได้ด้วยนะคะ เนื้อที่ขนาด 90 ตารางวาค่ะ เจ้าของขายเอง ราคา 1,400,000 บาทนะคะ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองผึ้งหมู่ 18 อินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่าน บ้านสวยตกแต่งไว้อย่างดีพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1,400,000 บาทนะคะ สนใจนัดชมตัวบ้านกันได้ค่ะ หรือว่าต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ทักคุยได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ